สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ อี พี นี้ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ไปรับของที่ลพบุรีนะครับ หลังจากเราไปส่งไว้ เขาก็ถ่ายทำอะไรเสร็จวันนี้นะครับ ให้เราขนจากลพบุรีกลับมาค้างไว้บนรถเหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้วันหนึ่งหรือสองวันนะครับ วันที่ยี่สิบค่อยเอาไปส่งเขาอีกที ก็ไปครับ เดี๋ยวเดินทางไปลุยงานกันครับ
ตอนนี้รถติดมากนะครับ หน้าค่ายทหารสระบุรี เหมือนว่าเขาทำทางนะครับ ตรงทางแยกนะครับ ตรงสะพาน ว่าเห็นเขาทำมา วันก่อนที่เรามาเขากำลังเริ่มทำนะครับ ยังไม่ติดตอนนั้น ไปโคราชออกเบี่ยงไปนี้ได้ คือบรรยากาศเดิมๆครับ ที่เราเคยเจอมาก่อนวันก่อนหน้านี้ภูเขาแถวนี้เหมือนโดนระเบิดไปทำอะไรทำปูนทำอะไรเยอะนะครับ ดูแรงๆกว่าทุกที่ครับวิวเหมือนจะสวยครับ แต่ก็ยังไม่สวยเดือนนี้ก็เงียบมากนะครับ งานขนของขับรถย้ายห้องย้ายหอนะครับ เงียบกว่าทุกเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ที่เคยทำมานะครับ เดี๋ยวแต่ช่วงกลางเดือนมีงานเหมายาวนะครับ ก็เลยทำให้ดูเหมือนมีงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะพ้นวิกฤตไปนู่นแหละนะครับ ทุกอย่างก็ค่อยกลับมาดี เราก็ต้องอดทนกันต่อไปครับท่านนายกเองก็บอกให้เราอดทน เราก็ต้องอดทนนะครับ นี่เราก็เข้ามาในเขตลพบุรีแล้วนะครับ ที่นี่เขาก็ส่วนมากจะปลูกยางนะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปลูกมันนะครับ มันสำปะหลังเป็นส่วนใหญ่ ก็ปลูกข้าว แต่ตอนนี้แห้งแล้งมาก นี่ก็บ่ายโมงนิดๆแล้วนะครับ ลูกค้านัดไว้บ่ายสามเหลือเวลาเยอะนะครับ เราก็ว่าจะหาแวะทานข้าวกันนะครับ ไม่รู้จะแวะร้านไหนดีครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ จะผ่านหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเหมือนวันก่อนนะครับคนหน้าอะไรน่าจะส่งยีงามอยู่แล้วเส้นนี้ ตอนนี้เรากำลังเข้าทางช่องแคบนะครับ
ระเบิด
หรือว่าทางแคบ ตรงนี้มันก็เมื่อก่อนจะเป็นภูเขาลูกยาวติดกัน แล้วเขาระเบิดทำทางนะครับ ผ่านช่องไป โอ้ ระวังระวัง
ระเบิดไปเยอะเหมือนกันนะ
อืม เปิดทำทางสุดยอดเลย ถ้ามาหน้าฝนหน้าอะไรมันน่าจะดีกว่านี้นะต้นไม้เขียว
อืม ต้นไม้เขียวสวย จะมีทางขึ้นนะไม่รู้ไปเลย
น่าจะเป็นวัดหรือเปล่า ส่วนมากถ้า อยู่บนเขาบนอะไรนี้ส่วนมากจะเป็นวัด คนธรรมดาไม่น่าจะอยู่ได้อะ แต่ก็อันตรายนะลมแบบฝนตกลงมา หินหล่นลงได้อะ อืมก็รถสิบล้อคันนี้ทำรถติดเมื่อกี้ โอ้ที่ลพบุรีก็มีทะเลด้วยครับ ทะเลอะไรเนี่ย ตองอูอ๋อน่าสนใจครับ ที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ วันนี้ก็น่าจะกินก๋วยเตี๋ยวกันเองครับก๋วยเตี๋ยวเจ๊มารีนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง มีข้าวด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะ เป็นยังไง อืมคล้ายๆมินิมาร์ทเครื่องดื่มอะไรด้วยนะครับไป ไปคุยกัน วันนี้ได้ร้านหน้าครับ มาครับ ก๋วยเตี๋ยว เล็ก เนื้อวะ
อืม
ร้านนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ในระดับหนึ่งระดับหนึ่งครับ
ดีกว่าวันนั้นเนี่ย
สั่งอืมที่ประมาณนั้นอยู่สั่งก๋วยเตี๋ยวหมู ได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ได้แต่ลูกชิ้นครับไม่ได้เนื้อ แต่ก็ได้ละ สิบคะแนนให้หกคะแนนครับร้านเนี้ย อะไรนะข้างหน้า เหมือนพวกคิดอ๋อ
ฟาร์มไก่
ฟาร์มไก่
ไก่สดๆจากสหฟาร์ม
อ๋อสหฟาร์มอ๋ออยู่ที่นี่เองบริษัทที่เขา ทำไก่ น่าจะเป็นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย แต่เปิดกระจกออกไปน่าจะกลิ่นแรงไหม ใกล้ถึงแล้วครับวันนี้ไม่หลงแน่นอนครับประสบการณ์มีจากรอบที่แล้วครับ ทางจำง่ายอยู่ครับ ตรงไปครับ เจอบ้านหลังสีม่วง แล้วก็ตรงไปหลังหนึ่งก็เลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว
บ่ายสาม
มาตามนัดครับตามตรงเวลาครับเขานัดบ่ายสามเราก็มา ให้ถึงบ่ายสาม กำลังเก็บสายฟงสายไฟกันอยู่ครับ นะครับที่อันก็มีรถตู้รับส่งมา เป็นบ้านทรงเรือนไทยนะครับ
ที่เก่ามั้ง
โอ้ กองไว้เพียบแล้ว ครับบ้านหลังใหญ่อยู่ครับ ก็เหมารถตู้มาสองคัน ของก็จะเป็นพวกขาตั้งกล้องตั้งร่มอะไรเงี้ยพวกสายไฟ พวกหลอดไฟฉาก แนวกันตรงกันแดดอะไรพวกนี้นะ ประมาณนี้รอบๆครับวันนี้วางแล้ว เราจะติดริมน้ำเลยครับตรงนี้ โอ้บ้าน อยู่ติดริมน้ำเลยฝั่งนู้นก็สวยครับ นี่เขาเรียกแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็รอเขาเคลียร์ของนับของนะครับเช็คให้รอบคอบก่อนนะครับ ระหว่างรอเวลาเยอะจัดครับเราก็ถ่ายอะไรเล่นไป เดี๋ยวพาเดินลงไปดู โอ้ชันมากอันตรายครับ ไม่เชี่ยวชาญอย่าทำเลย ผมนี่ดื้อครับมั่วไปเรื่อย วิวดีครับโอ้ เสียงอะไรอ๋อเขาทำถนนตรงนั้น ไม่ตรงนั้นเหมือนเขากระชังเลี้ยงเลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงกุ้งก็ไม่รู้นะครับตรงนั้น ดีครับบรรยากาศเริ่มเริ่มดี เหมาะแก่การถ่ายทำหนัง อืมบรรยากาศใช้ได้เลย โอ้กระท่อมตรงนั้นสวยดีครับเป็นรูปธงชาติไทยเลย ข้างหลังนั้นเขาน่าจะปลูกพืชปลูกอะไรเขียวเลย ดีครับอยู่ติดแหล่งน้ำปลูกอะไรก็ขึ้นดี บรรยากาศชิลๆครับ ชอบเลยแบบนี้น่าอยู่ครับ มีเครื่องปั่นไฟด้วยครับน่าจะใช้ไฟเยอะนะครับก็เลยต้องเช่าเครื่องปั่นไฟมาด้วย ชาร์จบงชาร์จแบต กล้องกล้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันเขาของขึ้นยัง รอเขาเคลียร์ของอยู่ครับต้องเก็บแล้วก็มาเช็คมานับ ให้ถูกต้อง เอาของขึ้นเรียบร้อยครับ จัดเป็นระเบียบ จะได้วางได้เยอะๆ ของที่มีโอกาสต่อเสี่ยงต่อความเสียหาย พวกกล้องอะไรอย่างเงี้ย เขาเอาไว้หน้ารถนะครับ save save ให้เขาหน่อย ของเสร็จเรียบร้อยจัดเรียงใช้เวลานานนิดนึงครับพอเช็คของอะไร อ่า นู่นแหละวันที่ยี่สิบนั่นแหละครับค่อยได้เอาไปส่งเขานะครับ อันนี้ก็เอาไว้หอเราก่อนนะครับ อืมล็อกแหงเขาสักหน่อยครับแวะปั๊ม เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเราจอดไว้หอเราเราไม่รู้เผื่อมีคนมาเปิดเอาอะไรเงี้ยมันก็จะแย่แล้ว ล็อกไว้ดีกว่านะครับปลอดภัย เซฟไว้ ล็อกไปเราก็สบายใจ
เสร็จแล้วนะครับขนแล้ว เดี๋ยวเดินทางกลับปทุมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปส่งเขาอีกทีวันที่ยี่สิบตอนเช้านะครับ ฝากติดรถเราไว้ สองวัน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมกับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ